สวัสดีครับ ชาว เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits ครับ ผมกฤษครับ กฤษพงศ์สุธาสินพรหมแพร ช่วง ten Hits in a row นะครับ
สวัสดีค่ะ ดีเจจอยชนิชานะคะ จัดอยู่ช่วง สิบ โมงจนถึงเที่ยงนะคะ กับ ten Hits in a row สิบ เพลงฮิตต่อเนื่องที่ เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits ค่ะ ให้คุณได้ฟัง สิบ เพลงเพราะ สิบ เพลงฮิตกันแบบต่อเนื่อง แบบยาวๆ แล้วก็แบบเต็มอิ่มแน่นอนนะคะ
ก็อยากจะขออวยพรนะครับให้ชาว เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในปีนี้นะครับ มีความสุขมากๆ อะไรที่พลาดไปไม่เป็นไรครับ เริ่มต้นกันใหม่ได้นะฮะ ผมก็เป็นกำลังใจให้
ช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ ขออวยพรให้กับทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นแฟนๆ เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits นะคะ มีความสุขนะคะกับวันปีใหม่ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ รวยๆ เฮงๆ แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วยนะคะ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรง มีรอยยิ้มให้กับทุกคนทุกๆวันแล้วกันนะครับ มีความสุขมากๆครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามฟัง เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits ได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ทุกวันด้วยที่สำคัญอย่าลืมฟังช่วงของจอยด้วยนะคะ